สวัสดีค่ะวันนี้ฟิล์มฟิวนะคะ
สวัสดีค่ะ
จะมารีวิวไข่เซอร์ไพรส์นะคะ แบบช็อกโกแลตค่ะ แต่ว่าช็อกโกแลตคราวนี้นะคะ จะเป็น two-tone ค่ะ ก็จะมีแบบว่าข้างนอกนะ มันจะมีทั้งหมด2สีค่ะ คือครึ่งหนึงเป็นสีช็อกโกแลตครึ่งหนึงเป็นสีขาวค่ะ
เป็นเปป้าพิก
ใช่ค่ะ เป็นเวอร์ชัน Peppa Pig นะคะ
ให้ป้าพริกกับมัมพริก
นี่ มัมพิก
แม่หมู
แล้วนี่นะคะ เป็น Peppa Pig ค่ะ แพ็กเกจนะคะ
เดปปี้
ก็น่ารักมากเลยค่ะ
ค่ะ
นี่นะ แต่คราวนี้มันจะไม่เป็นโมเดล มันจะเป็นตัวพวงกุญแจตามนี้ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะ แกะออกมาแล้วค่ะ ทั้งหมด3ฟองนะคะ ก็คือว่า
พี่ฟิล์มแค่3ฟองแล้วจะแบ่งกันยังไงล่ะ
อ้าว ใครชนะ เดี๋ยวปากก็บอกชุบ3ที ใครชนะได้ไป
หนึ่งก็พอ
<laughs> เฮ้ย
หนึ่งจะออก
ตามนั้นค่ะ มันๆหน่อยคลิปนี้3ก็ตาละฟองไง
ก็จะ
เกือบไปเอาไปเลย1ฟอง
มา โชว์
1ฟอง
ไม่เป็นไรแต่น้อยหนูก็ได้กินคนแรก
โอ้โหหวังช็อกโกแลตมากกว่าใช่ไหมฟิล์มได้2ฟองค่ะ
เมื่อกี้น้องฟิวเป็นคนแรกใช่ไหมชนะคนแรกน้องฟิวก็ต้องแกะก่อน
อะค่ะให้ค่ะเพราะฟิล์มมีตั้ง2ฟอง
ค่ะ น้องฟิววางไว้แกะเลยค่ะลุ้นค่ะลุ้น
แม่หนูต้องแกะตัวเปลือกเขาก่อนอ๋อนี่ไงเขามีทั้งหมด2สี
Two and dark
แต่ว่า ไข่ด้านในนี่มันจะมีสีฟ้า
นี่สีฟ้านิดนิด
ฟองนี้ของพี่ ตอนนี้นะคะเราก็แกะตัวช็อกโกแลตออกมาแล้วค่ะ นี่นะคะ ก็อย่างละครึ่งนะ จะเป็นสีช็อกโกแลตกับ white chocolate ค่ะ
พี่ฟิล์มน้องฟิวแกะตรงไข่เลยนะ
ได้แกะเลย ฟองแรกน้องฟิว มันไม่แตก
นี่อ่ะ
แล้วทำให้ตัวได้ทำไม เอาไม่สนใจของเล่นสนใจของกินแล้วนี่ไงอย่างละครึ่งกินเลยอ้าปาก แป๊บนะเพิ่งทำฟันมานะเธอ
เรื่องจริง คุณหมอห้ามกินไม่ใช่หรอห้ามกินช็อกโกแลตห้ามกินลูกอมห้ามกินซูกัสก็แปลว่าหนูห้ามกิน
เธออมเข้าไปเกือบครึ่งอันแล้วเนี่ยนะ
ก็หนูห้ามกิน
น้องฟิวแกะของเล่นก่อนเดี๋ยวส่วนไข่ฟิล์มค่อยกิน
ค่ะ ให้แม่กินแม่จะหลงกล ปอดออกมา
ว้า
ยังไม่เห็น
มันกัดปาก
โอ้ อะไรเนี่ย
Peppa Pig ลุยโคลน
เข้าค่ายเข้าค่าย เห็นเลือดออกมาด้วยคน
นี่นี่น้องฟิวมีนะมีตั้งหลายแบบ
นี่น้องฟิวเป็นไรเนี่ย
นี่นะคะคือแคตตาล็อกของ Peppa Pig ค่ะน้องฟิวได้เป็นเหมือนแบบว่า
ค่ะ
Peppa Pig ลุยโคลนนะคะ
โคน เบ้ง
นี่ก็น่ารักมากเลยค่ะ น้องฟิวได้แล้วนะคะ1ตัว เดี๋ยวมาดูของฟิล์มอีก2ตัวกันเลยค่ะ
นี่นะคะคือของน้องฟิวค่ะเป็น Peppa Pig ลุยโคลน
หมูชอบเล่นโคลน
Peppa Pig นะคะก็น่ารักมากเลยค่ะสีเหมือนเป็นตัวผู้ชายใช่ไหม
ใช่ใช่ แต่ตอนนี้ฟิล์มแกะอุ้ย white choc อร่อยมากค่ะรสนม เดี๋ยวฟันผุหรอก
น้องฟิวนะคะทานช็อกโกแลตได้แค่นิดเดียวนะคะเพราะว่าน้องฟิวไปครอบฟันมาค่ะคุณหมอว่าห้ามกินลูกอมห้ามกินซูกัสห้ามกินช็อกโกแลตห้ามกินเมนทอส
พี่ก็เหมือนกันกินเยอะเดี๋ยวเหล็กหลุด
จริงเปล่า
เดี๋ยวมาแกะเลยค่ะว่าฟิล์มจะได้ตัวไหน
ค่ะ หนูขอให้พี่ฟิล์มได้ตัวเนี้ย อันนึงใช่ไหมพอแกะมาได้อันนี้อีกอันนึงได้อันนี้ ช้าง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 เคยเห็นช้างหรือเปล่า
ช้าง ช้างช้างตัวนี้เลยพอดีเลย
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าเฮ้ยนี่ค่ะ
ฟิล์มได้ช้างเป็นเพื่อนกับน้องหมู Peppa Pig นะคะ
ไอ้เพื่อนไปตะลุยคนกับฉันหรือเปล่า
เพื่อนเล่นบอล <laughs> นี่นะคะช้างกำลังถือลูกบอลก็น่ารักมากเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูฟองสุดท้ายของฟิล์มกันค่ะว่าฟิล์มจะได้เป็นตัวไหนนะคะ
ค่ะ
ว้ายละเอียดเลยค่ะ
หนูอยากกินอีกอะช็อกโกแลต
โอ้โห กินเยอะไม่ได้เพิ่งทำฟันมาเมื่อวาน
อีกรอบนึงคุณหมอว่ากินได้
นี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาปอกไข่กันค่ะไม่ใช่นะคะเราจะมาแกะแคปซูลกันค่ะ
แคปซูลตูม
ตัวอะไร
อยากได้ตัวนี้พอดีเลย
ตัวนี้อยู่ตรงไหน
นี่พี่ฟิล์มเห็นเปล่า ใส่หมวกไหม
อ๋อนี่ไงนี่ไง ตัวเล็ก
น้องฟิวอยากได้พอดีเลย
นี่นะคะที่ฟิล์มได้
เป็นตัวเต้นบัลเล่หรือเปล่าใช่ไหม
คลิปนี้นะคะฟิล์มกับฟิวก็ได้กินช็อกโกแลตนะคะแล้วก็ white chocolate ด้วยค่ะก็อร่อยมากเชียวน้องฟิว
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้เป็นตัวพวงกุญแจมาอีก3ตัวนะคะของฟิล์มก็จะเป็นตัวช้างเล่นบอลแล้วก็เป็นตัวเหมือน
ค่ะ ตัวโจรสลัด
ตัวโจรสลัดเหมือนจะเป็นผู้หญิงนะคะของน้องฟิวเป็น
ค่ะ ลูกหมู
ลูกหมูเล่นโคลน
ตะลุยโคลน
นี่นะคะตะลุยโคลน
ตะลุย
นี่ค่ะแล้วก็ฟิล์มกับฟิวก็กินช็อกโกแลตกันไปแล้วนะคะนิดหน่อยก็อร่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่น้องฟิวกินเยอะไม่ได้เดี๋ยวฟันผุค่ะ
ห้อยน้องฟิวเพิ่งไปข้อฟันมา
นี่นะพวงกุญแจก็น่ารักสุดๆเลยค่ะ Peppa Pig
ค่ะ มันเมื่อชอบตัวไหนก็เม้นมาด้วยนะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะฟิวกับฟิวก็ต้องไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ
ค่ะ